ไปดูในส่วนของกรรมการเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากรรมการเนี่ยได้แรงบันดาลใจอย่างมากจากบอร์ดของ EEC แล้วผมถามจริงๆวิธีการแบบนี้ การทำ Entertainment Complex เนี่ยท่านจะไปเอาวิธีการแบบ EEC ได้เหรอฮะ เอาง่ายๆนะฮะไอ้บอร์ดระดับชาติที่ท่านกำหนดไว้อะ แทบจะยกครม.น้อยมาทำเนี่ยท่านมีเวลาประชุมเหรอฮะ โอเคมีบอร์ดบริหารเอาปลัดมานั่งกันปลัดเนี่ยนั่งกี่กรรมการแล้วฮะท่านมีเวลาจัดการเหรอฮะสุดท้ายไอ้หน่วยที่จะเป็นองคาพยพในการบริหารจัดการจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่สำนักเลขาธิการซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร ประเด็นที่5มีการพูดคุยกันในรายงานนี้บอกว่าจังหวัดที่มีศักยภาพเนี่ย มีกัน44จังหวัด แต่พูดกันตรงๆว่าเราคุยกันไปแล้วใช่ไหมครับท่านตกลงกันแล้วด้านหลัง ว่า อู่ตะเภานี่แหละจะเป็นที่แรกที่จะทำ แล้วอู่ตะเภาตรงนี้ เซ็นสัญญากันไปแล้วนะครับโดยกลุ่มบริษัท BBS ซึ่งประกอบไปด้วยชิโนไทยนะครับประกอบไปด้วย BTS และประกอบไปด้วยบางกอกแอร์เวย์ส เรื่องนี้ผมถามต่อผู้ที่มารายงานเลยครับ ว่า BBS ได้สัญญาไปแล้วก็ confirm แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะ อ้าวแล้วตกลงมันไอ้ transparency หรือความโปร่งใสมันอยู่ตรงไหน เท่ากับว่านี่ท่านล็อกเอาไว้แล้วหรือเปล่าว่าคาสิโนเนี่ย จะอยู่ภายใต้การผูกขาดหรือดูแลของใคร แล้วทำกันแบบนี้สิ่งที่มันน่า concern และน่ากังวลมากเลยนะ คือสุดท้ายเราจะไม่ได้แบบสิงคโปร์ฮะ แล้วท่านประธานรู้ไหมฮะเมื่อกี้เนี่ยผมก็พยายามเช็คอีเมลผม ก็มีต่างชาติที่เขาส่งรายงานของ UN ที่เขา concern นะฮะเขาเป็นห่วงต่อการที่เราจะผลักดันเรื่องนี้ เพราะเขากลัวว่าประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์รวมของบรรดาจีนเทาแห่งใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ท่าน